นอนลงเร็ว นอนลงนอนลงดีๆจับโอ้โหดูนอนลงอย่างเร็วเอามือจะคว้าด้วยอึ๊บนอนลงทิ่มตัวลง นอนดีๆเออเออนะเออเออโอ้ทิ้งตัว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับ อยู่กับใครนี่ อยู่กับใครเออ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 อยู่กับใครอยู่กับใครเออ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 โชว์ท่าแล้วโชว์ท่าแล้ว <laughs> พวนไม่ต้องบอกว่ามันมีแนวกินเนาะ ไม่ต้องบอกว่ามันมีแนวกินปึ๊บ เออ อร่อยอร่อย เจเจเจ อยู่กับหนูจันจ้าจ้า เฮ้ยเอาไม่สนใจพี่ปื้มแล้ว มาเด้อต่อมาเด้อมาเด้อพูดแล้วเดี๋ยวต่อไม้นะครับดูต่อไม้ไว้ถู มาเด้อเฮ้ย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 หมุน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  โอ้ยมาดามบอกขอน้ำเอามาดามเอา โอ้ ฮึบ นี่มาดู จันเจ้าครับอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ ฮึบ ฮึบหมุนหมุนนอนลงนอนลงแล้ว นอนลงเฮ้ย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 นอนลงแล้วนอนลง นอนลงดิ แมนนอนลงนอนลง เออนอนลงแล้ว นอนลงเร็ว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 เจ้าเอ้ยเฮ้ยโกรธโกรธโกรธนอนลงเร็ว นอนลง แคบลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง เอ้ยโมเมนนอนลงนอนลงดิแคบลง นอนลงเออเออน่ะเออน่ะนอนลงดิ นอนลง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 โอ้ยนอนลง แคบไปดิ แคบไปดิแคบลงแล้ว เอาเอาไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้เอา นอนลงแล้ว นอนลง โอ้ยเนาะ บอกนอนได้จ้าผมตาเหนียว อีดื้อเอ้ย บอกนอนได้จ้าอ่ะ เสียงเป็น เอากินทีละน้อยพ่อแป้งให้พี่ปื้มถ่ายคลิปจันเจ้าก่อน ฮะเฮ้ยเฮ้ยเอานอนลงนี่นอนลงนี่นี่นอนลงนอนลงนอนลงเออเออนะเออ เออเฮ้ย เอาทีมตัวลงเลยนอนลงดี นอนลงเออเออทีมตัวลงเลยนอนลง นอนดีดี นอนดีดี อู้อู้อู้ อู้อู้อู้นอนดีดีเลย เออเออเออหิวแห้งอู้น้ำลายไหลอู้น้ำลายไหลถึงมือพี่ปื้มเลยอู้ไหนมึงน้ำลายมึงโอ้โอ้ โอ้มือพี่ปื้มสิหัก อือ เออมือพี่ปื้มเลยสิหักเฮ้ยเจ้าโอ้นอนลงแล้ว นอนลง เจ้าโอ้เจ้าโอ้ยโอ้ยปึ๊บกระดึบกระดึบ เสียงจ่าสวยจ่าสวยเออละ เออเอามาดามเอาโอ้ยให้พี่ปื้มถ่ายคลิปนี้เอาซิมพอเด้อ ให้ลูกกินซะเดี๋ยวพี่ปื้มโน่นมาอีกพี่ปื้มถ่ายคลิปแล้วก่อน คือคือคือ คือคือหมุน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 วะหมุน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 ชุบชุบชุบโอ้หมุนด้วยนั่งด้วยจับเออเฮ้ย ฉลาดจริงๆฉลาดจริงๆ ฉลาดจริงๆ ฉลาดจริงๆฉลาดจริงๆน้องสาวใครเนี่ย เอาจับเอาจับ เอาจับ พอแล้วแป้งพอแล้วเออ เออตาสวย เอาเต้นเอาฮึบฮึบเต้นเต้นเร็วฮึบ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 ถึงฮึบถึงฮึบเอาเต้นนี่ดิฮึบฮึบเออเออนะเออเออเออเต้นเต้นดิเออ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  โอ้ยบอกอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม ฮึบเอาเต้นเร็ว ฮึบฮึบเต้นกันเร็วฮึบฮึบเต้นเร็วฮึบฮึบถึงฮึบถึงฮึบถึงฮึบฮึบถึงฮึบถึงฮึบถึงฮึบ เสียง เออ เสียงคือดีแต่ว่าเสียงคือดีแต่ว่า เฮ้ยดูพี่หลงหลงมาเฝ้าจันเจ้าด้วยเหรอฮะพี่หลงฮึบจิ๊บปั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 ๊บเลยเลยเฮ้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 ย
อาทิตย์ปื้มบอยก็เปิด
ไปจับไปจับไปจับ เฮ้บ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 เออ อู้อู้อู้ ฮึบ ฮึบเต้นแล้วฮึบฮึบจริงฮึบจริงฮึบจริงฮึบฮึบจริงฮึบจริงฮึบจริงโอ้โหหมุนหมุนหมุนโอ้โหโอ้โหปุ๊บปุ๊บเอาเต้นดีๆเต้นดีๆฮึบฮึบจริงฮึบจริงฮึบจริงฮึบเอาเร็วฮึบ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  โอ้ เหนื่อยเหนื่อยแล้วเต้นเหนื่อยแล้ว อี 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 มาดามกินค่อยกินเนี่ยหญ้าเต็มอยู่ นะให้น้องกินก่อนนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ต้องอธิบายนะว่าผมถ่ายคลิปน้องกันเจ้าปกติมาดามได้กินเยอะกว่าจันเจ้าอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ถ่ายคลิปจอๆนะครับก็เลยป้อนจอๆซะส่วนใหญ่นะครับไม่ดราม่านะครับผม เออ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  เออเออ ไปจับเพียง ไปจับเพียง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนลงเอานอนลงเร็วนอนลง อุ้ยอุ้ยนอนลงอีดิ เออนอนลงอีดิทิ้งตัวเลยมา มามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาทิ้งตัวมา มานอนลงนอนลงอีดิ เฮ้ย เฮ้ยชุ่ม เฮ้ เอาดาวโอ้ยยากเนาะ แม่ลูกคู่นี้เฮ้ย เฮ้ย นี่นอนลงแล้วนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงแล้วนอนลงนอนลงดีๆจะโอ้โหดูนอนลงอย่างเร็วเอามือจะคว้าด้วยอ๊บนอนลงทิ่มตัวลง นอนดีๆเออเออนะเออเออชุโอ้ทิ้งตัว โอ้โอ้ลุกไม่ได้ทีนี้เอาบันเทิงแล้ว เออจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยฮะอันนี้เลยเฮ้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 ยเพียง เพียง เพียงอีดี เพียง เออ ฮึบโอ้ โอ้โหอร่อยไหมอันนั้นพี่ดาวอยู่นู่นนะครับพ่อเลินไม่อยู่นะครับพ่อเลินไม่อยู่ไม่อยากเข้าไปกวนนะครับ เดี๋ยวหลุดมาละบันเทิงพ่อเลินแม่วอนไม่อยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตั้งกล้องครับตอนนี้ของหมดบอกอะไรก็ไม่ทำนะครับโอ้ยจ้าสวย เครียดเครียดไอ้ ทิ้งตัว เอ้ยเข้าไปกวนเราจะเข้าไปกวนเอ้ยหนึ่งสองสาม โอ้โหจะขี่จันเจ้าโอ้ย โอ้ยขี่จันเจ้าได้ด้วยโอ้โห โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนอนลงให้ดีแล้ว นอนลงนอนลงนอนลงให้ปื้มกวนแล้วโอ้ โอ้ ดีดีดีโอ้ดูท่าน่ารักมากเลยโอ้ เออหงายท้อง หงายท้องปังงางหมดแล้วเนี่ยโบเบ โบเบแล้วมันมีกล้วยแล้วเออเออเอออย่าเหรียญแห้งอย่าเหรียญแห้ง พี่ปื้มเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเอานอนลงแล้ว เอออ้าวอ้าวพอบ่มีกล้วยสิขาล้างใส่กันอีกแล้ว เดี๋ยวโดนฟาดแล้วรอบนี้นอนลงแล้ว ไม่สนใจกันละรู้ว่ากล้วยหมดนะดูดูเย่ เย่ขาไม่ยังขานี่ หันหลังไม่ยัง ดึงหางกันนะดูหาง หางมั่งหมดแล้วนะครับแม่ฟี หาง หางบางบางหางไม่สวยเท่าพี่ดาวนะครับ อ่านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ